สวัสดีครับผมความรู้คู่ช่างของวันนี้นะครับของ ซูซูกิ skydrive นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ความรู้คู่รถนะครับ วันนี้ถ้าเซ็นเซอร์ ของ ซูซูกิ skydrive นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟโชว์ขึ้นนะครับกระพริบกระพริบนะครับ ไฟ FI นะครับขึ้นโชว์นะครับ ก็ มาสังเกตตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวตรวจจับนะครับ เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ FI นะครับ ตัวนี้ตรวจจับความเอียงของรถนะครับ ถ้าขึ้นถ้ามันหลุด ในกรณีที่เราถอดแผ่นชาร์จมานะครับ แล้วเราไม่ห้อยไว้เหมือนเดิม หรือว่าเราจะลองรถนะครับ ถอดแผ่นชาร์จออกมาเช็คทำความสะอาดแล้วเรามาเปิดกุญแจเลยนะครับ เปิดกุญแจไฟ FI มันก็จะขึ้นครับ นี่ครับ ขึ้น นะครับ ขึ้นแล้วก็ดับลงนะครับ มันนี้ แล้วคราวนี้เรา มาจับความเอียงของรถจับขึ้น นะครับ ดูครับ แล้วก็เปิดกุญแจนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีปัญหาแล้วครับเห็นไหม ขึ้นลงนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็คให้ดีแล้วครับ ผมตัวนี้ มีปัญหานะครับ ดูมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องเช็คแล้วก็ปิดกุญแจ แล้วก็เปิดใหม่ครับ ว่าเช็คดูว่ามันจะเอียง ขึ้นไหมครับ มันติดโค้ดไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยปัญหาของมันนะครับ ผมเห็นไหมครับ ผมความรู้คู่ช่างวันนี้ครับ ผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ